มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ พาไปในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาช่วงนี้อะไรอะไรก็แพงนะคะน้ำมันก็ขึ้นกะทิก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม
แม่ค้าขายกล้วยทอดที่เบตงนะคะ ก็พูดถึงราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ บอกว่าราคาขณะนี้เนี่ยมันสวนกระแสกับรายได้ก็อยากให้รัฐบาลค่ะ ช่วยในเรื่องของราคา ร้านขายกล้วยทอดมันทอด ฟักทองทอดนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นางรจนาบุญประกอบค่ะ แม่ค้ากล้วยทอดบอกว่าหลังน้ำมันพืชปรับราคานะคะ กล้วยทอดที่ร้านยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นค่ะ โดยยังคงขายในราคาเดิมนะคะ 6 ชิ้น 20 บาท โดยน้ำมันพืชค่ะ ปรับขึ้นอีก 4 บาทต่อขวด จากเดิมขวดละ 41 บาท เป็น 45 บาทต่อขวดต่อลิตรนะคะ ถือว่าร้านเนี่ยก็ ต้นทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยที่ร้านเนี่ยใช้น้ำมันพืช 5 ขวดต่อวัน นอกจากน้ำมันพืชปรับราคาแล้วมะพร้าวที่เป็นส่วนประกอบในการทำกล้วยทอดก็ปรับราคาขึ้นเช่นกัน อย่างกะทิสดค่ะ ก่อนหน้านี้กิโลกรัมละ 60 บาท ตอนนี้ปรับขึ้นเป็น 90 บาทค่ะ ต่อกิโลกรัม รวมถึงแป้งทอดกรอบก่อนหน้านี้ถุง 500 กรัม 30 บาท ก็มีการปรับขึ้นเป็น 35 บาทแล้วด้วยค่ะ แม่ค้ากล้วยทอดบอกอีกด้วยค่ะว่ากระทบมากสุดก็คงจะเป็นน้ำมันพืช แล้วก็กะทิสด ราคาปรับสูงขึ้นมาก แต่ยังคงขายราคาเดิมทำให้กำไรน้อยลงสวนกระแสกับสินค้าที่ปรับขึ้น หากจะขายแพงก็กลัวว่าจะขายไม่ได้นะคะ ต้องขายราคาเดิมก่อน แต่ต้นทุนเพิ่มขึ้น อยากจะให้ราคาน้ำมันพืชต่ำลงมากกว่านี้ ก็พยายามคงราคาเดิมไว้เป็นเวลานานแล้ว แต่ด้วยราคาวัตถุดิบปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็ทุกอย่างเลยวอนรัฐค่ะ ช่วยปรับลดราคา เพราะว่าก่อนหน้านี้สินค้าอุปโภคบริโภคก็ทยอยปรับตัวสูงขึ้นหลายรายการ ซึ่งสวนกระแสกับรายได้ในปัจจุบันค่ะ